ครับที่คุณทำว่ามันสวยได้แค่ไหนนะครับมาดูนะครับเสร็จแล้วก็ส่งไปให้นะพอส่งไปปุ๊บนะครับเขาบอกเลยว่านายกก็จะดูอย่าคิดว่านายก จะเป็น Mister Yes เสมอไป นายกส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ มีโครงการที่ผมอยากได้ไหมมีครับมีครับโอเคผ่านเป็นชอบนะแต่นายกอื่นไม่ใช่นายกบางคนเดี๋ยวนี้นายกเพี้ยนๆเริ่มมีแล้วนะครับก็จะเริ่มเจาะดูแล้วนะครับแล้วเป็นอย่าลืมนะการทำงบประมาณที่ดีเนี่ยมันเป็นอยู่เกี่ยวกับแผนดังนั้นงบประมาณที่ดีควรจะทำไมครับ แยกแทรกหรือแบ่งว่าเงินหนึ่งร้อยล้านเอาไปทำโครงสร้างพื้นฐานยี่สิบล้าน นึกออกไหม ทำเรื่องสุขภาพคุณอ่าอะไรนะคุณภาพชีวิตยี่สิบล้านทำเรื่องการศึกษาจะอยากเยอะหน่อยก็สี่สิบล้านนี่ต้องคิดแบบนี้ครับเวลาทำงบประมาณอ่ะแต่ส่วนมากไม่หรอกครับแผนงานตามแผนงานเงินแผนเงินพอรู้เรื่องงานเรื่องเงินพออย่าไปรู้เลยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เพราะนายกเวลาโฆษณาว่าจะทำอะไรก็พูดไปอย่างนั้นเองนะครับถึงเวลาอยากทำก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งชอบขุดลอก ขุดลอกนี่มันสนุกมากเลยนะครับบอกท่านนายกไว้ด้วยนะครับว่าแล้วจะรู้ว่าขุดหลุมฝังตัวเองหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะเดี๋ยวนี้สตงเขาจะบังคับเลยว่าเมื่อขุดลอกต้องระบุที่ทิ้งดิน เมื่อกำหนดที่ทิ้งดินก็จะไปตามดูว่าขุดกี่คิวแล้วไปดูวัดที่ทิ้งดินว่ามีอยู่ใกล้เคียงคิวนั้นหรือไม่ถ้าหายไปก็เริ่มเลยครับขายดินกินใช่ไหม เห็นไหมเพราะนี่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเขาขายกินไม่ได้นะครับถ้าไม่ขายกินขุดไม่ครบใช่หรือเปล่า กรรมการตรวจการจ้างขุดลอกระวังให้ดีใครเป็นนะครับแนะนำเลยนะครับหายาแก้ปวดหัวกินไว้นะครับนะครับแนะนำอ่ะไม่เป็นไรมาถึงนายก นายกก็จะดูร่างเลยนายกไม่มีน้ำยาหรอกครับที่จะมาดูบอกว่าเนี่ยงบประมาณรายจ่ายที่ทำมาเล่มนี้แจ๋วแหววถูกนายกอย่างนี้ก็ดูว่ามีโครงการของฉันไหม มีใช่ไหมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอ่ะโอเคเห็นชอบช่วยทำส่งต่อทีก็ส่งต่อใครครับส่งต่อสภา นะครับเพื่อให้สภาเห็นชอบผมจำข้อไม่ได้นะครับแต่บอกไว้นิดนึงว่าในการส่งต่อเนี่ยเขามีบังคับไว้บอกว่าภายในสิบห้าสิงหาคมของทุกปี ฝ่ายบริหารต้องเสนอร่างงบประมาณรายจ่ายให้สภาพิจารณาเจ็บปวดรวดร้าวตรงคำว่าภายในวันที่สิบห้า นายกถามปลัดปลัดปลัดงบประมาณรายจ่ายเสร็จตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้ว เมื่อไหร่จะเสนอล่ะปลัดก็เป็นเลขานี่เมื่อไหร่จะทำบันทึกเสนอท่านประธานสภาสักทีล่ะบอกอ๋อไม่ได้หรอกครับท่านนายกทำไมอ่ะต้องรอครับเพราะว่าในระเบียบกระทรวงมหาดไทยเขียนบอกว่าให้ยื่นภายในวันที่สิบห้าครับวันที่สิบสี่ยื่นไม่ได้ครับท่านก็ต้องคิดเออประมาณนั้นหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับเรามาเขียนนี่ครับภายในวันที่สิบห้าวันอื่นห้ามยื่นใช่ป่ะ ไม่รู้ไม่รู้เพราะเจอบ่อยๆครับเนี่ยเขียนเลย นี่กำลังจะบอกเลยระเบียบว่าด้วยกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเขาเขียนเลยภายในเดือนพฤศจิกายนให้มีการรับขึ้นทะเบียนพอเขียนอย่างนี้ปุ๊บเดือนอื่นทำไม่ได้ถูกไหมฮะต้องทำเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นเริ่มเห็นภาพไหมครับ เริ่มเข้าใจไหมครับเริ่มเข้าใจที่ผมแซวเรื่องภายในวันที่สิบห้าสิงหาหรือยังนั่นแสดงว่าการขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุก็ไม่ได้แปลว่าในเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นที่เปิดรับขึ้นทะเบียนได้จริงไหมคะคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ายอดเงินอายุเท่านี้เท่านี้คุณก็เปิดรับเดือนตุลาสิถูกไหมคะใช่ไหมคะจริงหรือเปล่าเนี่ยภายในเดือนอ่ะเนี่ยจำคำผมไว้นะครับเนี่ยทีนี้รู้ยังว่าทำไมผมต้องไปอยู่เขมราช นะครับภายในวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับท่านจะต้องยื่นต่อนะสภาตอนนี้ถ้ายื่นไม่ทันอ่าเขามีนะครับยื่นไม่ทันมันมีกระบวนการบอกว่าต้องขอยื่นหลังจากวันนั้นไปแต่เขาก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มเทศบาลกลุ่มนี้กลุ่มนี้มีความสุขเวลายื่นไม่ทันเวลายื่นไม่ทันอย่าไปยื่นเขาบอกว่าถ้าใครยื่นไม่ทันต้องไปบอกสภา แต่ขอความกรุณานะครับ เลยสิบห้าสิงหาแล้วค่อยไปบอกสภาว่าสภาครับผมยื่นไม่ทันถ้าผมเป็นประธานสภาผมก็บอกว่า ขออนุญาตพูดหยาบนิดนึงครับมึงไม่ต้องมาบอกกูหรอกวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วกูรู้ ว่ามึงยื่นไม่ทันถูกไหมครับมันเลยมาแล้วอ่ะมึงไม่มายื่นก็ยื่นไม่ทันไม่ต้องมาบอกหรอกงั้นการยื่นขอพวกเนี้ยต้องขอก่อน ประมาณวันที่หนึ่งสิงหาตั้งหลักแล้วไม่ทันถ้าคิดว่าจวนเจียนก็ต้องยื่นไว้ครับมันขอถอนได้นี่เป็นญัตติประเภทหนึ่งนะครับไปขอถอนญัตติได้ก็ไปบอกเลยนะหนึ่งสิงหาเรียนเลยเรียนประธานสภาทำไม่ทันครับอ่านะครับไม่ใช่รอสิบห้าสิงหาเฮ้ยจวนเจียนจะทันแล้วเอออย่าครับ เสนอไปก่อนแล้วค่อยถอน สำหรับเทศบาลง่ายมากเพราะเทศบาลก็บอกไว้ว่าในกรณีเทศบาลนั้นแค่ทำหนังสือบอกกล่าวท่านประธานสภาว่ายื่นไม่ทันแล้วจะขอไปขยับเนื่องจากเหตุอะไรแล้วก็ขอไปยื่นหลังวันที่สิบห้าแค่นั้นพอแล้ว กฎหมายเขียนแค่นี้พอก็แค่ สำนักงานเทศบาล โลเล วันที่เห็นไหมเรื่อง ขอแจ้งการทำงบประมาณรายจ่ายปีห้าหกไม่ทันกำหนดเวลาที่กฎหมายกำหนดเรียนท่านประธานสภา ท่านประธานสภาครับกฎหมายบอกว่าให้ผมทำงบประมาณเสนอท่านร่างไม่ทันเสร็จภายในวันที่สิบห้าสิงหาตามข้อจำไว้ได้ครับแถวยี่สิบกว่าเลยนะครับของระเบียบวิธีการงบประมาณเนื่องจากติดขัดนะครับทำไม่ทัน นะครับก็จะขอ ยื่นหลังวันที่สิบห้าจึงเรียนมาเพื่อทราบขอแสดงความนับถือนายกส่งเป็นไปรษณีย์ส่งไปจบไม่ใช่ญัตติด้วยครับหนังสือแจ้ง ประธานสภามีหน้าที่นี่เทศบาลนะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งแจ้งที่ประชุมทราบฮ่าฮ่าพ่อแม่พี่น้องได้หนังสือมาจากนายกเว้ยเขาบอกเลยว่าไม่ทันสิบห้าสิงหาสิบห้าสิงหาด้วยเหตุผลว่าอาจจะติดนั่นนี่จึงบอกให้ทุกคนทราบโอเค หมดแล้วครับเรียบร้อย
อบตต้องยื่นเป็นญัตติ
นี่ในกฎหมายเขียนแค่นี้ นี่กรณีเทศบาลแค่นี้แต่ถ้าเป็นกรณีอบจเป็นกรณีอบตไม่ใช่
ยื่น ยื่นเป็นญัตติ
ต้องยื่นเป็นญัตติครับไม่ใช่หนังสือบอกกล่าวครับต้องไปบอกครับ ต้องเขียนโอดโอยครับทำไม่ทันเนื่องจาก ปลัดหญิงของเราตั้งครรภ์ แล้วก็ไม่มีเวลาทำงานนะหรือเพิ่งเข้ามาสู่ตำแหน่งใหม่ๆยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับยังเลยตัดมาไม่ทันอะไรประมาณนี้นะไปแล้วก็เสนอขอให้สภาพิจารณา พอสภาก็จะบรรจุญัตตินี้เข้าในระเบียบวาระว่าขอให้ขอยื่นหลังวันที่สิบห้าสิงหาสภาก็จะให้อภิปรายเชิญนายกแล้วนายกก็มาอภิปรายมาแถลงญัตติตัวเองแล้วสภาก็อธิบายไม่เป็นไรหรอกน่าเห็นใจนะเพราะปลัดนะครับไปตรงนั้นหรือต้องเตรียมตรงนี้อ่ะยอมให้ยื่นหลังวันที่สิบห้าสิงหาได้เนี่ยโหวตอย่างนี้ครับอย่างนี้ไปโอเค นะหรือไม่ยอมให้ยื่นหลังวันที่สิบห้าเกลียดแกไม่ให้ยื่นใครว่าไม่ก็ได้แล้วผลเป็นยังไงไม่มีอะไรครับก็แค่ทำหนังสือทั้งสองอย่างนะครับไม่ว่าเทศบาลอบจอบตหลังจากที่เจอกระบวนการแบบนี้หรือได้รับหนังสือแจ้งมาแล้วแจ้งให้ทราบหรือได้มีการอภิปรายแล้วลงมติว่าไม่ให้ขยายหรือให้ขยายก็ต้องทำเป็นหนังสือครับ ส่งประธานนะครับส่งหนังสือถึงท่านผู้ว่าหรือนายอำเภอซึ่งมีอำนาจกำกับดูแลว่าเกิดเหตุการณ์ประเภทนี้ขึ้นเดี๋ยวท่านนายอำเภอและผู้ว่าจะตั้งกรรมการมาสอบข้อเท็จจริงว่าที่ช้าน่ะช้าเพราะใครสมเหตุสมผลหรือไม่ นะครับเป็นเหตุผลหรือไม่ถ้าสมมุติสภาไม่ยกโทษให้ ความล่าช้าไม่สมเหตุสมผลแล้วเลยสิบห้าโอกาสจะมีโอกาสจะเสนอถึงรัฐมนตรีหรือผู้ว่าสั่งยุบสั่งปลดจากตำแหน่งนายกนะครับถ้านายกบกพร่องมี แต่ถ้าเกิดสภาบอกไม่เป็นไรหรอกส่งช้าหลังวันนั้นก็ได้มีเหตุผลจำเป็นปุ๊บก็จะโดนแค่ว่ากล่าวตักเตือนหรือบอกว่าไม่มีอะไรมีเหตุผลสมอันสมควรที่ไม่สามารถทำทันรับทราบแค่นั้น เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับที่สภาลงมติเขาเรียกว่านิรโทษกรรม นะครับนิรโทษกรรมนายกที่ส่งช้าไม่กล้าพูดปองดองกลัวกลัวเดี๋ยวนี้บอกปองดองไม่ได้เอานิรโทษกรรมแล้วกันนะฮะพูดเพราะกว่านะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือกติกาอ๋อถ้าใครมีคำถามนะครับเขียนโน้ตแล้วส่งขึ้นมาลืมบอกไปนะครับ ถามว่าถ้าสภาไม่เห็นชอบแล้วต้องทำไหมงบประมาณยังต้องทำเหมือนเดิมนะครับ ความผิดเป็นไอ้ที่ประชุมสภาแล้วบยไม่ส่งข้างหลังนะเป็นการยกโทษให้กับไม่ยกโทษให้แต่ภาระหน้าที่ยังคงต้องทำงบประมาณรายจ่ายเสนอต่อไป แต่มีอยู่แห่งหนึ่งครับปีนี้ก็ไม่เสร็จไปถึงปีหน้าผ่านไปปีนะ อย่างนี้ปุ๊บไอ้ปีที่ไม่เสร็จก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับ ทำทำของปีหน้าพอนะครับปีนี้ก็ช่างมันครับเขาบอกให้ใช้เขาเก่าไปพางก่อนหวังว่าจะไม่เกิดขึ้น มาถึงปุ๊บเขาเลยบอกว่าหลังจากที่เสนอผ่านกระบวนการทั้งหลายแหล่เรียบร้อยปุ๊บก็ส่งไปให้ท่านผู้ว่าและนายอำเภออนุมัติเห็นชอบ จุดตรงนี้นิดนึงฝากนิดนึงครับเวลาสภาพิจารณางบประมาณรายจ่ายสามวาระนะครับรับหลักการแปรยติเห็นชอบเรียบร้อยแล้ว ในเทศบาลจะเขียนเลยครับว่าให้ประธานสภาไม่ได้เขียนว่าไม่ได้เขียนว่าให้ประธานนะเขาบอกว่าหลังจากพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วภายในเจ็ดวัน ให้ส่งเรื่องนี้ไปให้ผู้มีอำนาจกำกับดูแลจัดการดังนั้นอบตไม่เขียนก็ตามอบจไม่เขียนก็ตามมีเวลาเจ็ดวันนะครับหลังจากรับหลักการแล้วต้องเสนอผู้ว่าและนายอำเภอและผู้ที่มีหน้าที่เสนอถึงท่านนายอำเภอและผู้ว่าจำไว้นะครับเป็นหน้าที่ประธานสภา จำไว้นะครับประธานสภาเป็นคนส่งนะครับช่องนี้เพราะในเหตุการณ์เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วที่จังหวัดราชบุรีนะครับ นายกเสนอช้างเข้าไป สภาไม่ถูกใจนายกนายกมันก็ไม่ถูกใจสภาเท่าไหร่แต่สภามีเสียงข้างมากเป็นเรื่องพรรคฝ่ายแค้นมีกำลังเยอะจึงตัดตัดตัดและตัดหั่นและหั่นและหั่นช้างตรงนั้นจึงกลายเป็นม้า หลังจากเห็นชอบวาระที่สามเป็นม้าก็จูงม้ามาแล้วบอกว่านายก เอาม้าไปส่งนายอำเภอให้ด้วยเพราะเป็นอบต.นายกก็จูงม้าไประหว่างทางมองไปม้าไม่ถูกใจเลยนายกก็แอบฆ่าม้าแล้วก็จูงช้าง